สวัสดีค่ะ ทุ่งนาสองตายายค่ะ เช้านี้อยู่ทุ่งนาสองตายายเนาะค่ะเนาะ มาหลังจากให้อาหารแม่พันธุ์แล้ว เฮาก็มาติดตามหมูเฮาแม่ที่เพิ่นคลอดมื้อวาน กำหนดคลอดเพิ่นมื้อนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นคลอดก่อนกำหนด 1 วัน สำหรับหมูแม่นี่ เป็นแม่พันธุ์สองสาย เพิ่นคลอดมื้อวานนี่ค่ะ ลงมาก็บ่ทัน เพิ่นลักคลอดได้ห้าหกโตแล้วจั่งลงมาเห็น เพราะว่าเพิ่นคลอดก่อนกำหนดเลยบ่ได้ลงมาเฝ้าเพิ่น ได้ 14 โต ตายโตหนึ่ง เหลือ 13 ผู้หก แม่เจ็ดจ้ะ สำหรับแม่นี่ จ้า คลอดเมื่อวานนี้ คลอดออกมากะแข็งแรงดีจ้ะ ลูกก็โตใหญ่เสมอกันเบิด บ่มีโตหลอด แม่ก็แข็งแรงดี เพิ่นคลอดตอนเช้าฮอดเที่ยง ฮอดบ่าย 2 โมง พอตอน 4 โมง 5 โมงเพิ่นก็ลุกกินอาหารได้ สำหรับหมูแม่นี่เพิ่นแข็งแรงดี มื้อเช้านี่ก็ให้อาหารแล้วเรียบร้อย นี่จ้ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังให้นม มาเร็ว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  สำหรับคอกนี่ก็เป็นคอกบ้านๆ คอกใหม่เด้อ คอกแรกเด้มา มา มาก็มา สำหรับแม่นี่เพิ่นมีนม 15 เต้า 15 โต เพิ่นก็เคยเลี้ยงมาแล้ว ยังเบิด นม 15 เต้า คอกเพิ่น ยังเหลือคอกนี่ล่ะเป็นคอกไม้ สำหรับคอกแม่นั่นก็เปลี่ยนเป็นเหล็กแล้ว เป็นกรงเหล็กแล้ว แม่นี่ สำหรับแม่นี่นั่น เป็นแม่เลือดร้อยแลน เฮาสมลาดไว้ พ่อลาดไว้ เพิ่นสิคลอดเดือนมีนา ลูกเพิ่นออกมาก็สิเป็นแม่พันธุ์สองสายได้นะคะ สำหรับแม่ อันนี้กรงหมูน้อยเฮา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกรงหมูน้อยเฮาใกล้ๆ นะคะเนาะ นี่ค่ะ กรงหมูน้อยเฮาก็สิรองผ้าไว้ เป็นไฟกกจ้ะ กรงก็สิตั้งไว้ใกล้ๆ แม่เพิ่น นี่จ้ะ ก็สิตั้งไว้ใกล้ๆ ตอนนี้เพิ่นกำลังให้นมอยู่นะคะเนาะ สำหรับคอกแม่พันธุ์ยายเด้อค่ะเนาะ คอกนี้ยังเป็นคอกไม้อยู่ค่ะ ส่วนคอกไม้ของยายนี่เป็นกรงเหล็กเบิดแล้ว พู้น ต่อกันไปพู้น <laughs> ลูกหลายๆ เพิ่นก็ยัวเยียยัวเยียแบบนี้ค่ะ นี่จ้ะ หลังจากเพิ่นคลอดเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็แข็งแรงดี เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิมาให้ธาตุเหล็กเพิ่น สำหรับแม่พันธุ์ แม่เพิ่นนั่นก็ให้ยา คลอดออกแล้วก็ให้ยาแก้ไข้ลดปวด เพิ่นก็บ่มีอาการไข้มื้อนี้ บ่มีอาการไข้ เฮาก็บ่ฉีดให้เพิ่นมื้อที่สอง เฮาก็ให้แต่มื้อวานนี้ แล้วก็แก้อักเสบก็ให้ไปแล้ว นี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นกินนมแล้ว เฮาก็เอาเข้ากรงซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาสิยังบ่ปล่อยไว้นำแม่เพิ่น เพราะว่าแม่เพิ่นยังเจ็บอยู่ บางทีรกเพิ่นอาจสิออกบ่ทันได้เบิด น้ำคร่ำอิหยังเพิ่นอาจสิออกบ่ทันได้เบิด ของเสีย เฮาก็ยังบ่กล้าปล่อยลูกไว้ เฮาก็ต้องจับเข้ากรงไว้ นี่เด้อ มือใหม่ ถ้าเพิ่นสิเลี้ยงแม่พันธุ์ ให้เพิ่นเตรียมกรงคลอดไว้ เตรียมกรงลูกหมูไว้นำเด้อค่ะเด้อ สำหรับไว้ถ้าจับลูกหมูเข้ากรงไว้เนาะ นี่ มันคลอดคืนแรก มื้อแรก ลูกเพิ่นก็สิยังบ่เห็นหุ่ง เพิ่นก็สิเข้ายังบ่เป็น เข้าออกบ่เป็น เฮาก็ต้องจับเข้า จับออกซะก่อน เวลาออกก็ปล่อยออกโลดก็ได้ เพิ่นฮู้จักอยู่ นี่ล่ะ ยามมื้อแลงเฮาก็มานอนเฝ้า นี่ค่ะ สำหรับหม่องนอน <laughs> คนเฝ้า เด้อ อันนี้หม่องนอนคนเฝ้าคลอด นี่จ้ะ แม่เพิ่นอาจสิยังเจ็บอยู่นี่ เฮาก็ยังบ่มีเวลาปล่อยใส่แม่เพิ่น เฮาก็ต้องเก็บเข้ากรงซะก่อนจ้ะ พอกินอิ่มแล้วเพิ่นก็สิจับเข้ากรงก็สินอน ประมาณ 20 นาที เฮาก็สิมาจับออกอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ฝากไว้แค่นี้เนาะนะคะเนาะ ยายให้มาเบิ่งหมูน้อยของยาย บ่ได้ถ่ายตอนคลอด เพราะว่าลงมาบ่ทัน เพิ่นคลอดก่อน มันฉุกละหุก ยูกยาอุปกรณ์ก็บ่ได้เตรียม ลงมาเพิ่นคลอดได้สี่โตแล้วก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็ทำคลอดต่อไปเลย ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งตอนนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ